ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมา พูดถึงในส่วนของ เว็บไซต์ที่เราสามารถ หาเงินได้ จากการทำแบบสอบถามต่างๆ เพื่อที่จะสะสมแต้ม ตรงนี้จะเป็นแต้มสะสมที่เราได้จากการทำแบบสอบถาม นะครับ คือเอ่อเราไม่ต้องเสียเงินสมัครนะ เราสมัครฟรีได้เลยในส่วนของ วิธีการหาเงินจากเอ่อเว็บไซต์ที่ชื่อว่า YouGov นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการสมัคร สะสมแต้ม แล้วก็นำแต้ม มาแลกเป็นของรางวัลต่างๆ นี่ก็จะมี ของรางวัลหลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เงินสดที่เราสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ ห้าร้อย บาทเราต้องใช้ ห้าพัน แต้ม แล้วก็ในส่วนของ บัตร Decathlon นะครับ เราเอาเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ดเป็นรหัส ไปเป็นส่วนลดไปช้อปปิ้งใน Decathlon ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อแอปพลิเคชัน Grab ก็ได้นะ เราเอารหัส ไปแลกใน Grab ได้ แล้วก็พวก Lazada นะครับ เป็นรหัสโค้ดต่างๆนะครับ Shopee Pay Starbucks ก็ได้ Food Panda นะ ก็จะมี ของรางวัลหลากหลายช่องทางนะครับ ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำทุกขั้นตอนในส่วนของวิธีการสะสมแต้มวิธีการสมัครใช้งานต่างๆ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่วิธีการสมัคร เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ YouGov ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อทำการสมัครได้เลย ก็สามารถเลือกเปิดในเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ ก็ทำการ กด accept นะครับ แล้วก็ทำการคลิกถัดไปได้เลย ซึ่งถ้าใครไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ก็สามารถเลือกภาษาไทยได้เมื่อกี้นะ อืม นี่ แล้วก็ คลิกถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่ปีเกิดนะ ใส่ปีเกิดนะครับ เป็น เอ่อ เป็นคศก็ได้นะ นี่เป็นคศนะครับ เพศชายหญิงเลือกไป ใส่อีเมลนะครับ จากนั้นเข้าไปในอีเมลนะ เพื่อที่จะ นำรหัสมาใส่นะครับ ก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ไม่ใช่คัดลอกลิงก์ดิ คัดลอกรหัสนะครับ แล้วก็เอามาวางในช่องนี้เลย คลิกส่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ห้าสิบแต้มนะ ก็คลิกในส่วนของไปยังบัญชีสมาชิกได้เลย แล้วก็ ตกลงยอมยอมรับเงื่อนไขนะครับ นี่เราก็จะสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถ ตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่อเล่นก็ได้นะ เป็นภาษา ไทยก็ได้นะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะ แนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อืม แล้วก็ติ๊กถูกนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราได้ห้าสิบแต้ม ต้องการอีก เท่าไหร่ก็จะมีบอกตรงนี้นะ เห็นไหมอืม นี่เราก็ ทำแบบสอบถามตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ก็จะมีในส่วนของ แบบสำรวจสำหรับการวิจัยนะครับ นี่ก็ทำการคลิกเริ่มได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของแบบสอบถามก็จะเป็นภาษาไทยนะ ทุกคนสามารถ อ่านได้เลยนะครับ นี่ก็จะบอกว่าเราต้องทำกี่นาทีนะครับ ก็คือแบบสอบถาม จะใช้เวลาทำกี่นาทีต่างๆ ก็จะมีบอกนะ คะแนนที่เราจะได้รับเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ทำการ เริ่มทำแบบสอบถามนะครับ คลิกด้านล่าง แล้วก็อ่านข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็คลิกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนการตอบตอบแบบสอบถาม ผมจะไม่แนะนำแบบทุกขั้นตอนนะครับ เนื่องจากมันไม่สามารถ เปิดเผย ทุกอย่างได้นะครับ อาจจะผิดเงื่อนไขของทางเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เราเลือกคำตอบแล้วก็คลิกถัดไปเรื่อยๆ ก็เหมือนตอบคำถาม ทำวิจัย ทำแบบสอบถามต่างๆ ประมาณนั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราตอบคำถาม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถ เ, เขียนความคิดเห็นส่วนตัวได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องการก็สามารถติ๊กตรงนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ สมมติเราทำถึงในส่วนของแต้มสะสม ห้าพัน แต้มขั้นต่ำนะ เราสามารถ เลือกรับของรางวัลได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนในส่วนของแต้มที่เราสะสมอาจต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ต้องมีความอดทนนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้ห้าพันแต้มเนี่ยมันต้องใช้เวลา เป็นเดือนนะครับ อาจจะหลายเดือนก็เป็นไปได้นะ ซึ่งถ้าใครในส่วนของ เอ่อรีบเลขเปลี่ยนนะครับ ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะ เพราะว่า เอ่อมันต้องใช้ ระยะเวลาในการสะสมแต้มนะครับ นี่เราก็สามารถเลือกของรางวัลได้นะ นี่จะรับรับเป็นเอ่อเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร เราก็สามารถคลิกในส่วนของ เลขรับได้เลยนะครับ นี่ก็จะบอกข้อมูลนะครับ เลข ห้าพัน แต้มเป็นเงิน ห้าร้อย บาท เงินจะถูกส่งโอนผ่านธนาคารภายในวันทำการถัดไปนะครับ นี่เราก็สามารถคลิก แล้วก็ทำการ กรอกข้อมูลนะครับ ในส่วนของชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ โปรดกรอกชื่อเจ้าของบัญชีให้ตรงกับที่ปรากฏในบัญชีธนาคารของคุณนะครับ นี่ ก็ เราต้องใช้บัญชีของตัวเองนะในการรับเงินนะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ถนนเมืองรหัสไปรษณีย์ต่างๆ ก็สามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะ ในหน้านี้เราก็เลือก ชื่อธนาคารนะครับ ที่เราจะโอนเข้าไปนะ เราใช้ธนาคารอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ ติ๊ก ตกลงยอมยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ทำการคลิก เลขรับรางวัลตรงนี้นะ ทำการเลขรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะขึ้นมา ก็คือเสร็จขั้นตอนในส่วนของ การเลขรางวัลนะครับ ในส่วนของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้ก็อย่างที่บอกนะ ทุกคนก็ ลองเลือกรางวัลที่เราต้องการได้เลยนะครับ อ่าทุกคนเห็นอะไรไหม เงินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหม ห้าร้อยบาทนะครับ ถือว่าไวมากๆนะครับ คือเงินเรียกได้ว่าเข้าแบบทันทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับ ก็ ลองศึกษาด้วยตนเอง ลองทำดูได้เลยนะครับ ใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมด้านล่างได้เลย
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ